เลิกโรงเรียนมาหิวขนาดเลยแวะห้างซื้อกับข้าวเนาะค่ะ มื้ออื่นวันหยุด แม่น้อยก็ เลยแวะซื้อ แนวกินเนาะในร้านนี้ เป็นไปรษณีย์แล้วก็ขายของกินนิดๆน้อยๆขายหนังสือพิมพ์นะคะ แม่น้อยก็ ซื้อมาแล้วเนาะค่ะบ่ได้อยากดอกอาหารฝรั่งแต่ว่าจำเป็นต้องกินเพราะว่าหิวเลิกโรงเรียนมาเนาะค่ะยังบ่ได้กินหยังมื้อนี้บ่ได้ห่อข้าวตื่นสายแล้วก็มาซื้อกับข้าวไปในห้างนะคะ แม่น้อยเลยออกมากินกับข้าวค่ะ ก็ซื้อ ขนมปังใส่ฮอทดอกแล้วก็ซอส กุ้งนะคะ แล้วก็มีซีมีซีซีรัปแล้วก็ ซอสมะเขือเทศเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็น ขนมปังใส่ฮอทดอกนะ เดี๋ยวมากินลองเบิ่ง มากินขนมปังฮอทดอกกันตายค่ะ แซ่บบ่ค่ะค่ะพี่น้องกินไปซั่นล่ะ แก้กะแก้ กันหิวนะคะพอเลิกโรงเรียนมา สายค่ะเมื่อย <laughs> ด้วยรักจากใจจ้า ถามว่าแซ่บบ่ มันบ่แซ่บดอกค่ะคิดฮอดแจ่วอยู่เรือนค่ะแต่มื้อนี้ซื้อกับข้าวเสร็จแล้วแม่น้อยต้องไป ไปสุสานเนาะค่ะ ดอกไม้ไปวางนะคะ เลยกินกันตาย ก็โอเค ก็แซ่บอยู่สำหรับคนที่มักอาหารฝรั่งเนาะ ในนี้เขาสิใส่ มายองเนสแล้วก็ซอสก่อนเนาะค่ะ ซอส เอ่อ แต่เราสั่งนะคะ เราสิใส่อิหยัง แม่น้อยสั่งเป็น อ่า ซอสมะเขือเทศข้างในนะคะ แต่ว่ามันบ่พอเนาะค่ะ ใส่น้อยก็เลยมาใส่เพิ่ม อือ เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะ พอซื้อมาแล้วก็ ใครอยากเติมหยังเพิ่มก็มาตรงนี้นะคะ มีกระดาษ มีช้อนส้อม มีของให้กิน ของใช้นะคะ แล้วก็เป็นขยะวางขาย บรรยากาศในห้าง ก็ประมาณนี้ สำหรับตรงนั้นก็เป็นร้านขาย พวกของใช้ในในบ้านเนาะค่ะ เป็นพวกเตียงนอน โต๊ะ หลายอย่างเดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งเนาะค่ะ ห้างอยู่ตรงนี้มันสิมีหลายๆอย่างรวมกันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขายเสื้อผ้าฝั่งนู้นก็จะเป็นขายพวกเครื่องใช้ในบ้านพวกโต๊ะตู้เตียงเนาะค่ะ นี่นี่ก็จะขายพวกเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตข้างในนะคะ แล้วฝั่งที่แม่น้อยนั่งก็จะเป็น ไปรษณีย์แล้วก็เป็นร้านขายหนังสือพิมพ์นิดๆหน่อยๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ร้านขายพวก ลอตเตอรี่นะคะพวก พวกแทงบอลพวกหยังหลายๆอย่างก็มาแทงอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นไปรษณีย์มารับของส่งของตรงนี้ ซื้อบุหรี่ ซื้อของกินเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ ก็สิกินให้เบิ่งอีก คำหนึ่งเนาะค่ะแต่ว่าหิวหลายพี่น้อง แต่ว่าถามว่าแซ่บบ่มันแซ่บอะค่ะ กินกันตายว่าซั่นซะเนาะได้รักจากใจจ้า